เออโจนโจนเจอโจนจ้าโดนอียวอก้าวได้ล้วตามไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆยิงยางตามยิงยางตามเรื่อยไปเรื่อยๆทำให้มันอยู่ในาตาไปเรื่อยๆรถมันติดรถมันติดจ้ารีบมา ะใครแก่งไหนว่าเก้าอ่ะเออเป็นจอเป็นจอยสี่คนต้องหอยตองหอยเดือดเดือดมันรถมันติดอยู่รถมันจมน้ำแปมลื่นมันเยอะมันเยอะเร็วกำลังรี้ผมไปสามสี่ ที่ตรงนี้กูไปอยู่นึงดีกว่ากำลังจะเมอเรืเมื่อกี้เกือบแล้วรู้อะไรไม่เท่าหลุยส์จริงอ่ะเก็บค่ะแฮปปี้แม่งกูต้องรายงานเรื่องนี้ของบอตาแล้วแฮปปี้ัหววลาเนอะไรนะทำไมอ่ะเฮ้ยมึงอย่าขับหนีกูดิไปไปแล้วเจอตลอดอ้าเก็บค่ะ เดี๋ยวมันมันไม่มีรถเร็วเดี๋ยวออกทางแต่ให้อยู่ในสายตาไว้ใกล้สิ่งไ้อยู่อยู่อยู่เดี๋ยวคุณจัดสไลมมงมีคนมีมีเพื่อนมารับรถรถอะไรรถสภาสีขาวชนตกน้ำไปอีกคันแล้วเฮ้ยเร็วยโดดน้ว่า ผู้เสียหายอยู่ไหมผู้เสียหายมีคนอุ้มไปอ่ะเป็นช่างเป็นช่างอ่ะน่าจะเป็นช่างอุ้มไปอ่ะเฮ้ยมันขับรถได้แล้วรถสภาสีขาวเนี่ยชนตกน้ำอยู่ขึ้นมาแล้วมานะจีโอ้อีกตู้ตายหนึ่งตายหนึ่งตายตายอีก